บอกข้อสอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อคุณได้เข้าใจเกี่ยวเรื่องของการสอบนายหน้าประกันค่ะมาเรามาฟังคำถามกันเลยค่ะบุคคลประเภทใดบ้างที่มีสิทธิ์ขอรับใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยได้ก็บุคคลธรรมดาเราก็บุคคลธรรมดาคุณก็บุคคลธรรมดาแสดงว่าสอบได้ไหมคะมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ค่ะขอนิติบุคคลการที่คุณสอบเป็นนายหน้าได้เรียบร้อยแล้วคุณจะเปลี่ยนจากบุคคลเป็นนิติได้ไหมคะเป็นได้เช่นกันค่ะข้อเป็นได้ทั้งนิติและก็บุคคลธรรมดาข้อไหนชัดเจนกว่ากันคะคอควายชัดเจนเพราะรวมทั้งกอไก่และก็ขอไข่มาอยู่ในคอควายแต่จิมพึ่งกาก่อนนะงอถูกทุกข้อ ฟังแล้วก็ทำเม่งทำเม่งคุณคิดว่าคุณตอบข้อไหนคะคำตอบที่ถูกที่สุดนั่นก็คืององูเพราะรวมทั้งกอไก่ขอไข่และก็คอควายคำถามแบบนี้เป็นคำถามเชิงหลอกให้คุณตกใจเล่นๆว่าแล้วตกลงฉันจะตอบว่าอะไรดีแล้วจะต้องเป็นแบบไหนดีมันจะมีข้อที่ถูกและก็ถูกมากที่สุดเสมอฉะนั้นข้อที่ถูกมากที่สุดนั่นก็คืององูตอบได้ไหมคะถ้าตอบได้ถือว่าคุณโชคดีค่ะแต่ถ้าตอบไม่ได้แล้วก็ยังไม่เข้าใจลองมาติวดูสิคะเผื่อคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าการติววิเคราะห์ข้อสอบเป็นอย่างไรเวลาเจอข้อสอบแบบไหนคุณก็จะสอบมันได้อย่างง่ายดายโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาทักมาได้ค่ะคุณฉัตรเดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะแต่ก่อนอื่นถ้าใครกำลังสอบตอนนี้ก็ขอให้สอบผ่านแต่ถ้าสอบไม่ผ่านก็ทักมาแล้วกันโชคดีนะคะ